สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ผมเพชรจ้าครับมาพร้อมกับยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลอนโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับไปกันเลย
เพราะยำยำจัมโบ้รสหมูสับทำมาจากเนื้อหมูและส่วนผสมจริง ทั้งหอมแดงกระเทียมพริกไทยอบเชยและรากผักชีทำให้ได้น้ำซุปหมูที่หอมอร่อยเข้มข้นแบบนี้ไงล่ะ
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ริมชายหาดบางแสนวันนี้จะมาท้าให้คนแถวนี้เนี่ยมาลิ้มลองความอร่อยของยำยำจัมโบ้รสหมูสับชามนี้กันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เจอแล้วครับคุณผู้ชมสองสาว สาวๆหยุดกันครับนะลองหน่อยสิคะ
หอมน้ำซุปหมูจริงๆ อร่อยมากค่ะ
อร่อยเข้มข้นรสหมูเต็มๆได้ใจไปเลยค่ะ
ลองหน่อยสิครับ
อร่อยครบทุกรสชาติ ชอบมากเลยครับ
และและยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลองโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับของเราก็สำเร็จหอมเข้มข้นรสชาติหมูสับแบบนี้ซองต่อไปต้องยำยำจัมโบ้รสหมูสับโอ้โหซุปหมูได้ใจ
Jumbo.